ย้อนกลับไปวันที่สิบผู้นำฝรั่งเศสเยอรมันอังกฤษโปแลนด์ได้มาประชุมกันกับประธานาธิบดียูเครนก่อนหน้าก็วาง ดอกไม้แสดงความอาลัย กับทหารกล้าที่เสียชีวิตในระหว่างการสู้รบจากนั้นก็มีการประชุมทั้งสี่ประเทศอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันโปแลนด์ยืนยันหลักการเดิมให้การสนับสนุนยูเครนต่อไปและยืนเคียงข้างยูเครนอย่างมั่นคงต้องขอขอบคุณพันธมิตรของยูเครนไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสเยอรมันอังกฤษโปแลนด์ ต่างยืนเคียงข้างยูเครนด้วยดีมาตลอดซึ่งหัวข้อที่จะประชุมย่อๆพี่น้อง เจรจาหยุดยิงสามสิบวันเพื่อให้นักการทูตทั้งหลายได้ไปคุยกับรัสเซียไอ้เรื่องหยุดยิงสามสิบวัน ทำไมถึงหยุดหยุดยิงสามสิบวันมันจะได้มีเวลาคุยกันมากขึ้นพี่น้องเพื่อหาทางออกอยู่อย่างสงบสุขโดยไม่ต้องก่อสงครามข่าวแจ้งว่าปูตินไม่ตอบรับนะพี่น้อง ปูตินไม่ตอบรับแล้วทำไงทีเนี้ยมันมีทางเลือกด้วยเลยพี่น้อง มันมีทางเลือกด้วยเหรอเขาไม่หยุดรบเราก็ต้องรบต่อพี่น้องเขาไม่หยุดรบเราก็ต้องรบต่ออันนี้ย่อๆนะประชุมหารือกันหยุดยิงสามสิบวันและยังให้การสนับสนุนยูเครน ต่อไปส่วนประธานาธิบดียูเครนก็กล่าวขอบคุณพันธมิตรครั้งแล้วครั้งเล่าที่ช่วยเหลือยูเครนในเวลายากลำบากเช่นนี้